สวัสดีครับเพื่อนๆผมแบงค์ถั่วต้มครับ
สวัสดีครับ ผมเอ๋บะหมี่แห้งครับกับเจี๊ยะป้าต๊าอ่วย
ครับเราสองคนนะครับจะพาไปกินชิมช็อปเที่ยวแบ่งปันสาระความรู้ทั่วไทย
และทั่วโลก
รอก่อนนะครับโควิดไปเมื่อไหร่เราจะไปทั่วโลกเลยครับ
ครับ ครับผม
วันนี้เราจะมาต๊าอ่วยเรื่องอะไรครับพี่
เรื่องหลอนๆครับ
ฮะวันนี้มีประสบการณ์หลอนๆอีกแล้ว
การหลอน
มาทุกทีมากลางวันหลอนๆยังไง
ๆมากลางวัน กลางคืนมันวังเวงกลางวันนี่ละ
อ๋อกลางวันนี่นะ
กลางวันก็หลอนได้
นี่ก็ช่วงเย็นๆแล้วนะ
นี่ก็เย็นแล้วนะ <laughs> มันไม่ใช่ว่ากลางวันนะนี่เย็นแล้วนะนี่5
หลอน
โมงแล้วนะ
เอาละครับวันนี้เรา
เอา
จะมาเล่าเรื่องหลอนๆนี่ให้ชื่อเรื่องว่าอะไรดีครับพี่
เรื่อง ผีเพื่อนรัก
ผีเพื่อนรักนะครับเพื่อนๆ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวฟังกันนะครับ
ครับ
เรื่องราวเป็นยังไงครับพี่
อ๋อ
ผีเพื่อนรักเนี่ย
นี่ มันมีเพื่อนอยู่4 คน อีกคนหนึ่งชื่อแว่น ใส่แว่น
ครับ
หนาๆแต่เรียนหนังสือเก่งแต่ว่าเป็นคนขี้โรคอ่อนแอขี้โรคต้องกินยาต้องอะไรพวกนี้แต่เรียนหนังสือเก่ง
ครับผม ครับผม
เพื่อนนี่จะรักกันมาก ไอ้แว่นนี่ก็ชอบตามไอ้3 คนนี้ไปทั้งที่ว่ามันชอบแกล้ง
ครับ
แต่มันก็ไปเพราะว่ามันรักกัน
ครับ ครับผม
มันก็ไปแล้วก็คนนี้เขาก็นัดกัน ไอ้แว่นเป็นคนนัดอยากจะไปทะเล
อ๋อจะไปเที่ยวทะเล
เพราะชอบเที่ยวทะเลอยากจะไปว่ายน้ำไอ้นี่ก็บอกได้เดี๋ยวว่าอาทิตย์นี้เดี๋ยวไปรับมึง
ครับ ครับผม
นะตอนตี 5พอเสร็จสรรพเรียบร้อยกู ก็แยกย้ายกันไป
ครับผม
พอถึงวันอาทิตย์ไอ้3 คนนี้ขี่รถไป
โอเค
บ้านแต่ บ้านเป็นหมู่บ้านก็ไปจอดไว้ไกลหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันแล้วก็เขาก็ไป
อ๋อครับครับ
อีกคนนึงก็เดินไปจะไปกดกิ่งหน้าบ้าน
ครับ
ยังไม่ทันกดเลย
ครับผม
ไอ้แว่นมายืนอยู่ตรงนู้นแล้วยืนอยู่ในบ้าน
หมายถึงมารอแล้ว
มารอแล้วไอ้นี่ก็งง
คือมารอแล้วไม่ต้องปลุกไม่ต้องอะไรเลย
ยังไม่ได้ปลุกอะไรเลยก็งงถามบอกไอ้แว่น
ครับ
มึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อืม
เขาบอกกูก็มารอมึงแต่พักนึงนะ
ครับผม
ไม่เป็นไรไอ้นี่ก็ เพื่อนที่อยู่นอกบ้าน ก็จะโทรหาไอ้เพื่อนให้ขับรถมารับ
โอเคที่จอดอยู่ตรงข้างนอก
ที่หน้าบ้านไว้ที่จอดอยู่ข้างนอกแต่ปุ๊บก็จะโทรก็แบบจะหันหลังโทรอย่างเงี้ยประตูรั้วอยู่ตรงนี้ก็หันหลังจะคุยยังไม่ทันไรเลยไอ้แว่นโผล่มาตรงนี้ข้างๆแล้วไอ้นี่ก็ตกใจบอกเฮ้ย
ครับ
ไอ้แว่นออกมาได้ไงเนี่ย
นึกว่าใครนึกว่าอะไรมาสะกิดข้างๆใช่ไหม
นึกว่าอะไร น้องก็บอกว่า อ่ะก็ประตูป่ะมึงเปิดประตูตอนไหนกูไม่ได้ยินเสียงประตูเลยกุญแจมันก็ต้องดังดิอะไรเงี้ยแล้วมันก็บอกว่า
เออ
กูออกมาแล้ว
เออใช่ใช่เพราะจริงๆเปิดประตูต้องมีเสียงนี่กลางคืน
ใช่มันต้องมีเสียงกลางคืนไงก็ต้องมีเสียงประตูเหล็กบานใหญ่โตมโหฬารแต่ปุ๊บมันก็
ครับ
ไม่เป็นไรกูโทร ก็ไปกัน
อ่า
ก็ขี่รถไปทะเล
เราก็ไปกันโอเค
ก็ขี่รถไป ถึงนู่นเช่าบังกะโล 7 โมงเช้า
ครับไปถึงทะเล
ถึงทะเล
นัดกันไปทะเลนะ
ถ้าไปทะเลก็ไปเสร็จปุ๊บไอ้แว่นนี่ก็
ครับ
นอน
ไปถึงอะไรนอนเลย
ไปถึงมันก็ตื่น
ตื่นเช้ามั้งเลยนอนง่วงหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกมันก็นอนอยู่บนรถก็เรียกมันก็ไม่ตื่นเอาไม่ตื่นก็ตื่นพอตื่นขึ้นมามันก็เดิน
อืม
อย่างเงี้ย
โอ้เดินอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
ไอ้เพื่อนๆบอกมันไม่สบายหรือเปล่า
นี่ เออมันเดินอย่างนี้มันเหมือนอาการที่มันจะเป็นอะไร
มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าไอ้เพื่อนเพื่อนก็บอกว่า
อ่า ครับ
ก็เอ้ยมึงเป็นไรป่ะมันก็ยกมืออย่างเดียว
อ่า
ก็ไม่เป็นไรก็ หิ้วของไปให้มันวางเสร็จปุ๊บพอมันเจอเตียงนอนมันก็ลงไปนอนเลย
ครับ อ๋อพอเข้าที่พักปุ๊บ
แต่ว่าใช่สงสัยมันคงจะเพลียเพราะ
นอนเลย อ่า
มันร่างกายไม่แข็งแรง
ครับผม
เพื่อนๆก็รู้ ก็ให้มันนอนไป
อ่า
นอนเสร็จปุ๊บเที่ยงแล้ว
ครับ
ไอ้เพื่อน3 คนนี้ก็เรียกมันไปเล่นทะเล
อ่า
มันก็ไม่ตื่นเรียกไงก็ไม่ตื่น
ครับ
ไม่ตื่น3 คนนี้ก็ไปเล่นทะเล
อ่าก็ไปกันเองเลย
ก็ไปกันเองแต่ปุ๊บก็ซื้อข้าวมาให้มันกิน
ปล่อยให้นอนไป ครับ
มันก็ยังนอนอยู่2 โมงแล้วก็ยังนอนเสร็จปุ๊บให้มันนอนไปเราก็ไปของเราเราก็ไปเฮฮาอะไรของมันกลับมา5
ครับ
โมงมันก็ขึ้นมากินข้าว ขึ้นมากินข้าวเสร็จปุ๊บก็ไม่แล้วก็ถามว่าเอ้ยแล้วมึงไม่ไปเล่นทะเลนี่เย็นแล้วไปเล่นทะเลด้วยกันก็ได้
อ่า
ใช่ป่ะอันนี้บอก กู ไม่ไปเล่นทะเลแล้วกูหนาว
อ่า ครับ
ก็บอกจะหนาวอะไรวะเองร้อนจะตายห่ามาหนาวหนาวไปไอ้นี่3เพื่อนก็จับมันโยนลงทะเลเลย
อ๋อ
โยนทะเลมันก็ว่ายได้มันก็ไม่เป็นไร
ครับ
มันก็ไม่เป็นไรเสร็จปุ๊บก็พากันขึ้นมาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยไอ้3คนนี้ก็วางแผนจะแกล้งมันอีกอะ
โอเค
เพราะว่า
เขาเป็นคนโดนแกล้งอยู่แล้ว
มันคนโดนแกล้งแล้วมันชอบให้
ถูกแกล้งอยู่แล้วอ่า
ไอ้3คนนี้แกล้งแต่คนอื่นแกล้งนี่มันจะไม่ยอมมันจะมาฟ้องไอ้3คนนี้
ครับครับ อ่า
ปุ๊บมันก็แกล้ง ไอ้เพื่อน1 ใน 3ก็วางแผนว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งนะวางตรงขอบประตูข้างบนนะ
อ่า
เย็นๆนะ
ครับ
พอมันเปิดประตูเข้ามานะน้ำแข็งไอ้ที่อยู่บนเนี่ยนะไอ้กระบอกอ่ะ
อ่า
ถังน้ำมันก็จะครอบหัวมันแล้วเราเอาผ้าคลุมนะแล้วเราก็โดดทับมันเหมือนที่ตอนโรงเรียน
ครับ อ่า ครับ
ตอนโรงเรียนมันก็
สมัยเด็กๆอ่า
สมัยเด็กก็โดดทับอันนี้ก็เปิดเข้ามาพอดีเลย
ครับ
ลงมาพอดีใส่หัวมันเย็นๆปุ๊บมันก็เอาผ้าห่มทับมันก็โดดทับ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 แล้วก็เด็กปุ๊บบอกเฮ้ยทำไมมันไม่ขยับเขยื้อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็เรียกเฮ้ยเฮ้ยลุกได้ลุกได้ลุกได้เฮ้ยมันนิ่งแล้วนะเว้ย
อ่าครับ ก็ไปทับกันไปสามคนอย่างนั้น
3คน
มันจะไปดิ้นยังไง
มันก็ไม่ดิ้นดิ้นปุ๊บก็
อ่า
เฮ้ย นั่น อันนี้ก็นอนเฉย อีกคนนึงก็บอกไอ้แว่นอย่าล้อเล่นหน่ายห่าเอ้ย ทำแค่นี้เองมึงน้อยใจอะไรวะทุกทีมึงโดนทับยิ่งกว่านี้
ครับ
มึงก็พลิกดูเฮ้ย
หมายถึงเรียกก็ไม่รู้สึกเรียกคือไม่ได้ไม่ตอบอะไร
เรียกไม่รู้สึก ไม่ตอบอะไรเลยนิ่งนอนนิ่งหลับตานิ่งอย่างปุ๊บอันนี้ก็บอก
เอาแล้วไงนี่มันกระโดดกันแรงกันไปหรือเปล่า
อันนี้ก็ฟัง หัวใจดู
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย ใจไม่เต้นละอันนี้ก็จับ
ครับ
วัดจมูกให้หายใจเฮ้ยไม่หายใจทุกคนก็ถอยผงากออกมากัน3คนถอยมาติดข้างฝาแล้วก็นั่งหดตัวกันสั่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 นเงี้ยเฮ้ยเอาไงดีวะ
ครับ โอ้ ตายเปล่าวะ
มันก็นั่งเป็นชั่วโมงเลยนะ
อ่าอ่า
ก็ไม่กล้าไปบอกใครไม่กล้าไปบอก แม่บ้านหรือใครที่ว่าห้องเช่าเงี้ยก็กลัวยังกลัวความผิด
ครับ อ่า
แต่ปุ๊บมันก็นึกได้เฮ้ย ว่าเอา ผ้าห่มเนี่ยมันมีหลายผืนก็ห่มแล้วก็ห่อมันดีว่าเฮ้ยแต่มึงแน่ใจว่ามัน
หรือว่า
ว่ามันเสียชีวิตหรือเปล่าแต่มัน
มันไม่มีลมหายใจจริงหรือเปล่า ไม่ใช่สลบไปหรือเปล่า
มึงดูเด็มันก็ไม่มีลมหายใจนี่มึงฟังดูทุกคนก็ฟังดูว่าหัวใจหยุดเต้นหมดแล้ว ใช่ไหมแล้วลมหายใจก็ไม่มีก็ตัดสินใจมันก็แข็งทื่อมันก็เริ่มแบบเย็นเย็นเย็นลงแล้วไง
อืม ครับ
มือไอ้อะไรนี้มันก็เริ่มเย็นมันก็พันมันก็ยัดใส่ไป ผมบอกเฮ้ยทำไงกันดีวะมันก็กลัวกลัวสามคนบอกเฮ้ย ว่าไปหาเหล้ากินดีกว่ากูเครียดว่ะ
แล้ว ทำไมเล่นแรงกันขนาดนี้ในกลุ่มเพื่อนนะ
ก็มันก็เล่นตามปกติของมันแล้วอยู่ที่เนี่ยนี่ปกติลงไปตัวไม่ใช่ใหญ่นะตัวพอๆกับเราเองไม่ใช่ตัวใหญ่โตมโหฬาร
นี่ปกติแล้วเนี่ยโอ้โหลงไปทับกันสามคนเนี่ย อ่า โอเคอ่ะ
มันก็เลยทับกันได้มันก็พอ
ไปกินเหล้าอ่ะ
ไปกินเหล้าเมามันก็นึกถึง เฮ้ยกูมึงทำไมเป็นอย่างนี้วะแม่งเงี้ยมันก็
ครับ มานั่งคิดตอนหลังใช่ไหม
เจอนั่งคิดแล้วก็ร้องไห้กันแล้วก็
อ่า
ขับรถมาถึงห้องพักก็
ครับ
ไม่รู้ว่าทำไงก็นั่งอยู่เงี้ยทั้งคืนถึงเช้าเช้าเสร็จปุ๊บก็ออกไปหาข้าวกิน ก็ไม่อยากเข้าไปเจอเงี้ยก็รอเย็นก็เข้ามาก็2 วันละ
ครับ
ผ่านไปก็ยังเหมือนเดิม
อ่าอ่า
ชีวิตก็ยังเหมือนเดิมกินเหล้าเมาเงี้ย พอวันที่3นั่งอยู่งั้นแต่ปุ๊บโทรศัพท์ดังตกใจกันหมดเลย
อ่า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 
คุณแม่โทรมา
อ๋อ
คุณแม่ของไอ้แว่นโทรมา
ครับ
โทรมาถามว่าพวกเธออยู่ไหนกันเนี่ยเธอรู้เรื่องอะไรหรือเปล่า อีกคนหนึ่งรับไอ้คนหนึ่งรับบอก
อันนี้เหมือนคุณแม่จะรู้เลยนะ
ฟัง อันนี้สะกิด คุณแม่บอกเหมือนจะรู้เหมือนเฮ้ยเขารู้เปล่าวะแต่ปุ๊บนี่เฮ้ยก็ไม่ได้บอกนี่เพราะแม่อยู่ต่างจังหวัด
ฮะ อ่าอ่าอ่า
แต่ปุ๊บว่าก็ยื่นให้นี่อันนี้บอกไม่เอามาคุยให้ไอ้คนที่สามไอ้คนที่สามบอกครับผม
ครับ
เนี่ยจะมาบอกนะว่า
อ่า
ไอ้แว่นนะมันขับรถชนเสียชีวิตนะ
เอา
อ้าวตั้งแต่ไอ้นี่ก็ตกใจครับ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
มันก็ครับอย่างเดียว
แม่พูดสายอย่างนี้เหรอ
ตกใจ แม่ผู้สายว่าใช่ไอ้แว่นมันเสียชีวิตแล้วนะตอนวันเสาร์นะ
อ่า
โทรศัพท์ก็หล่น
ครับ
กับพื้นแต่ก็ยังมีเสียงอยู่
โหช็อกดิ
ก็ช็อกกันเลย3คนก็ อึ้งกันหมดตาก็ค้าง
อ่าอ่าอ่า
พอนึกดิแม่ก็บอกเป็นอะไรกันหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า ลูกๆเป็นอะไรหรือเปล่า ไอ้นี่ก็สติดีก็ฮึก็
ครับ ครับผม
รับขึ้นมาต่อแล้วก็ครับผมครับ
อ่าอ่า
ก็อันนี้ครับอย่างเดียวเนื้อความที่ตกใจด้วยไอ้นี่
อ่า อ่า
ก็คิดต่างๆนะอ้าว ครับครับเนี่ยเขาจะเผาแล้วเนี่ยตอน5 โมงเย็นเนี่ยพวกเธออยู่ไหนกลับมาเผามันหน่อย
โอ้โห
เธอเป็นเพื่อนรักกับเขาไม่ใช่เหรอ
อ่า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 
พอวางสายเท่านั้นแหละครับ ต่างคนต่างมองหน้ากันหดตัวกันอยู่เงี้ย
อึ้งกัน อึ้งกันใหญ่เลย
ข้างใครข้างมันเลยติดเรียงกันเลยเงี้ย
แล้วไอ้ที่อยู่ข้างใต้เตียงอ่ะ
ใช่ไงก็นี่ก็ยังนึกอยู่ อันนี้ก็มองหน้าเฮ้ยแล้วที่อยู่ข้างเตียงข้างหลังเนี่ยมันคือใครวะ
เออ
ต่างคนก็ต่างนึกเสร็จปุ๊บบอกว่าเฮ้ย
ครับผม โคตรขนลุกเลย
มึงก้มลงไปดู
อ่า
ใครจะกล้าก้มลงไปดูไอ้นี่ก็บอกมึงดิ
อ่า ครับ
มึงเด็กก็มึงแกล้งมันที่สุดเลยมึงเป็นคนวางแผน
เกี่ยงกันอยู่นั่นแหละไม่มีใครเป็นผมผมก็ไม่ก้มหรอก
มึงเป็นคนวางแผนไม่ใช่เหรอ เสร็จปุ๊บ
ใครจะไปกล้าดูขนลุกขนาดนี้
ก็มึงเกี่ยงเป็นคนวางแผนนี่หาว่าเอากระป๋องใส่น้ำแข็งมันลดใส่หัวมันน่ะ
ครับ
ปุ๊บ
อ่า
บอกเอาอย่างนี้ ไอ้คนกลางบอกว่ามึงไม่ต้องเกี่ยงกันเลย
ครับ
พร้อมกันเลย3คน ก้มไปดูพร้อมกันเลย
ครับเป็นไงพี่ก็ไปดู
มันก็นับ 1 2 3ก้มไปดูปุ๊บ
เจอแน่นอน
โอ้โห
อย่าบอกนะ ยังอยู่เป็นหออย่างนั้น
ไม่อยู่หายไปไหนไม่รู้
เฮ้ยจริงเหรอพี่
นี่
ขนลุกว่ะ
เนี่ย
คือหมายถึงว่า
อยู่หายไปเลย
2 วันแรกก็ยังอยู่
2 วันแรกยัง
เพราะ
อยู่
คือวันที่3ก็ยังอยู่แต่ว่าพอแม่โทรมา
วันนี้ ใช่แม่โทรมา
ก็มีอีกทีนึง
ก็มาอีกทีนึงหายไปเลยอ่ะ
หายไปแล้ว
โอ้โหมันบอกเอาแล้วไอ้แว่นเอ้ยทำไม
ยังไงเนี่ยตกลง
รู้เลยเนี่ย มันมาหลอกกลับแล้ว
อ๋อ
แบบว่ามาเล่นมาหลอกกลับไงแบบว่ารักกันอย่างเงี้ยมึงแกล้งกูนี่กูจะแกล้งมึงมั่งคืนอะ
อ่า อย่างนี้มันเหมือนว่า
อะไรเงี้ย
คือช่วงที่นัดกันวันอาทิตย์เนี่ย
ใช่
มันก็มีอะไรแปลกๆอย่างที่บอกอะ
ใช่ก็ที่
อย่างที่พี่เอ๋บอกว่าไปเพื่อนไปกดกระดิ่งปุ๊บมาอยู่หน้าประตูแล้ว
นั่นแหละมายืนอยู่หน้าประตู
พอคอยหลังโทรศัพท์มาอยู่ข้างๆแล้ว
ใช่ มาอยู่ข้างๆ
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ใจไง
แต่นี่ อันนั้นเราก็ไม่ได้เอะใจเหมือนกันนะ
ก็คือว่าเป็นบ้านมัน
เรียกว่ามาพีคเอาตอนเนี้ย
ใช่มาพีคตอนที่คุณแม่โทรมาเนี่ย
แล้ว
และ
ลำดับความได้
ใช่แล้วดับความเลยนึกถึงตอนที่แบบเริ่มแรกไงที่เจอมัน
ครับ อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย แสดงว่ากูโดนคนแรกตั้งแต่ที่กูไปกด
ครับผม
ออดแล้ว
อ่า
มันก็เลยเป็นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับเพื่อนๆ
โอ้เรื่องราวของพี่เอ๋นี่
โอ้โห
เรียกว่าสุดพีคเลยนะ แบบว่าถ้าผมอยู่ในกลุ่มเพื่อนผมก็จะช็อกเหมือนกัน
เครียดเลยอ่ะ ช็อกแน่นอนนะ
เพราะว่าจริงๆที่ฟังเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วว่าเราทำร้ายเพื่อนหรือเปล่าที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ที่เสียชีวิตทำไปทำมากลับตาลปัตรคือไอ้แว่นนี่มาหลอกเราคืน
เราก็ยัง คือเขาเสียชีวิตไปก่อน
เขาเสียชีวิตไปก่อนแล้วแล้วความรักเพื่อนก็เลยอยากจะมาเล่นกับเพื่อนเหมือนเดิมให้โดนแกล้งเหมือนเดิม
ครับ คือนัดไว้แล้วก็ต้องเป็นนัด
อ่า ใช่นัดไว้แล้วก็ต้องไปนัดครับผม
ด้วยความรักเพื่อน ก็ไปเที่ยวด้วยกันแต่กลายเป็นว่า
ใช่แล้วไปเจอ อืม
ทำให้เพื่อนช็อกกันทั้งวงการ
ใช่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 
โอ้โห เรื่องนี้ขนลุกมากเพื่อน
ใช่ ก็มาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็ยังตกใจ
ๆ
ที่งานนะ
ครับก็เป็นใครก็ต้องตกใจดิ
เออ ใช่เขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
เพราะว่าแสดงว่าไอ้แว่นมันรักเพื่อนมาก
อ่าใช่ใช่ก็เนี่ยก็เพื่อนรักไงถึงชื่อเรื่องว่าเพื่อนรัก
ครับ อ๋อรักเพื่อนเป็นผีเพื่อนรัก
ครับผม ครับ ครับผีเพื่อนรักครับผม
น่ากลัวเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับ
ครับผม
ก็ ประสบการณ์หลอนวันนี้
ครับผม
ก็จบเท่านี้
ครับผมครับ
เพื่อนๆนะครับถ้าท่านไหนมีประสบการณ์หลอนๆนี่ต้องทำไงครับ
ครับ ครับ
พี่เอ๋
พิมพ์มาได้เลยนะครับผมพิมพ์มาหาเราได้นะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยว่าท่านมีเรื่องเล่าเหตุการณ์ เรื่องบอกเล่าที่ไหน
ครับ
เราจะไปถึงที่เลยนะครับผม แล้วท่านที่เข้ามาฟังใหม่นะครับในคลิปเรานะครับ
ครับผม
ครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับเจี๊ยะป้าต๊าอ่วยทำคลิปที่ดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผมครับ
ครับ ใช่ครับก็
ครับ
ประสบการณ์หลอนๆอย่างนี้เรายังมีให้ติดตามได้เรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ก็เราก็พยายามจะหาคนที่มีเรื่องราวจริงๆมาเล่าให้ฟังนะครับ
ใช่ครับผม
เอาแบบตื่นเต้นน่ากลัวขนลุกเลย
ครับผม
นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
ครับ
ผมแบงค์โจต้มครับ
ผมเอ๋บะหมี่แห้งครับกับเจี๊ยะป้าต๊าอ่วยครับผม
ครับเราสองคนนะครับจะพาไปกินชิมช็อปเที่ยวแบ่งปันสาระความรู้ทั่วไทย
และทั่วโลก ครับ
วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ
บ๊ายบาย